นะคะ ก็ จากนั้นเจ้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะคะว่าเป็นความผิดตามพรบยาเสพติดแล้วก็พรบศุลกากร2460 2560ค่ะ
ต้นทางเหรอครับชื่อผู้ส่งมีไหมครับ
ชื่อผู้ส่งทั้งสองกล่องเป็นคนส่งคนเดียวกันนะคะและในเรื่องนี้เราก็ได้ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็ขยายผล นะคะ
เป็นคนที่ไหนครับ
ที่อยู่เขาส่งในแม่สายนะคะ
อย่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไม่พอมันใหญ่
นี่นะคะผลการทดสอบ ก็เป็น ไอซ์